ค่ะคุณแม่สะอาดค่ะ คุณกล้วยเตี๋ยวชัยยุทธสวัสดีค่ะ นะคะคุณแม่สะอาดมาส่งกำลังใจเพิ่มพลัง คุณแม่โฮมก็สวัสดีทักทายคุณลุงก้านเหมือนกันค่ะ ทักทายกันค่ะคุณแม่โฮมเข้ามาในบ้านแล้วบ่น้อวังหันเห็นเพิ่น อย่างอย่างตอนนั้นอันของของแม่ครูก็ปิดโหมดมืออาชีพเด้ค่ะบัดนี้แม่ครูก็มามามาวันวันละสองเวลาเนาะค่ะคุณแม่โฮมก็ เอ่อไลฟ์สดค่ะ คุณแม่ติ่งป้านภูมิสวัสดีคุณพ่อ แม่ครูที่เป็นหางเครื่องให้เด้อคุณแม่โฮม นะคะโอ้ยไปน้ำกันอุ้มลุ่มจะเป็นที่เป็นบ้านหนองด่านอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ <laughs> ค่ะสวัสดีคุณแม่มนเทียนนะคะคุณแม่มนเทียนกำลังรับชมอยู่ค่ะสวัสดีค่ะแม่มณีนินสวัสดีน้องค่ะโอ้ยมีหมองให้นอนพร้อมเด้ค่ะพี่น้องค่ะ มาเลยค่ะ มาพักด้วย ค่ะ นะคะคุณวิลาวันก็กำลังรับชมค่ะคุณลุงก้านคุณวิลาวันก็กำลังรับชมค่ะกินกาแฟอยู่ แวะเข้าไปหาเพื่อนเห็นอันพ่อใหญ่กำลังกินกาแฟอยู่ อัน เปิดใหม่มันข้อมูลเก่าก็เราเราก็ยังมีอยู่ค่ะ ค่ะ ข้อมูลกินกาแฟอยู่ แวะเข้าไปหาเพื่อนเห็นอันพ่อใหญ่กำลังกินกาแฟอยู่ อันค่ะ ระหว่างดำนากับเกี่ยวข้าวเนาะค่ะดำนามันจะเสร็จเร็วค่ะพี่น้องแต่ว่า เวลาเราไปเกี่ยวข้าวไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับเพิ่ง เพิ่งจะได้มาออกมาก็มาเจอเอ่อแม่ครูมณีนินพอดีขอบคุณคุณลุงบ้านหนองด่านอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ <laughs> ค่ะนะคะคุณก๋วยเตี๋ยวก็สวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะ นะคะคุณลุงก้านถามคุณแม่สะอาดว่าไปเที่ยวไหนมาค่ะ เออคุณแม่สะอาดถามคุณลุงก้านว่าไปเที่ยวไหน ขอตัวก่อนค่ะแม่ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณชวีวันฮิริโอดค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่มาเรื่อยๆคุณแม่สะอาดผ่านหรือยังจ้า แม่ครูผ่านมาสองเดือนแล้วจ้าผ่านมา เพื่อนๆทุกคนในห้องนะคะคุณลุงก้านมาแล้วคุณลุงก้าน ทักทายครับคุณมนเทียทักทายทักทายคุณชวีวันนะครับ ค่ะคุณแม่จี คุณแม่โฮมก็สวัสดีทักทายคุณลุงก้านเหมือนกันค่ะ ทักทายกันค่ะคุณแม่โฮมเขามาในบ้านแล้วบ่น้อวังหันเห็นเพิ่น นะคะคุณลุงเปิดใหม่แล้วค่ะพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนก็ไปให้กำลังใจคุณลุงก้านนะคะ ทักทายทักทายคุณชวีวันนะครับ ค่ะคุณแม่จีคุณก๋วยเตี๋ยวแม่ก๋วยเตี๋ยวก็มาส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะคุณก๋วยเตี๋ยวค่ะคุณก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไงบ้างเนาะค่ะ นะคะยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนเด้อค่ะคุณก๋วยเตี๋ยวใช่หยุดอยู่ทางไหนเนาะค่ะพี่น้อง อ่าคุณชวินเดือนจะเข้าสองเดือนแล้วค่ะผ่านนานแล้วค่ะ อ่าไปเรื่อยๆค่ะแม่ครูค่ะขอบคุณหมดค่ะ ที่กำลังรับชมค่ะขอบคุณมากค่ะ ไม่ได้เลยค่ะค่ะคุณลุงก้านก็ว่าคุณแม่สะอาดหัวเราะยิ้มแฉ่งเลยค่ะ ครับคุณลุงก้านก็ทักทายคุณแม่หนูเกี้ยงนะคะ จักนะคะคุณลุงก้านยินดีได้รู้จักกับคุณแม่ติ่งนะคะเป็นเพื่อนใหม่ค่ะ เพื่อนใหม่คุณลุงก้านนะคะคุณแม่หาเตรียมเข้าห้องน้ำไว้รอ รับบ้างนะเตรียมน้ำไว้รอรับบ้างนะค่ะค่ะได้กินหลายก็น้ำพนละค่ะคุณลุงกับคุณลุงก้านค่ะ อ่าทำไม เอ่อทำไม่ได้เหมือนเขาหรอกค่ะ นะคะคุณแม่ยุพินได้ข่าวดีหรือยังเนาะคุณแม่ยุพินค่ะ นะคะคุณลุงก้านก็ทักทายด้วยกันเฮ้าไปอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มเลยโอ้ยคือสิมวนเว้ามากกะเลย คุณลุงก้านเข้ามาแล้วทายคุณพ่อก้านนะคะคุณลันเอ่อ คุณลำดวนคุณลำดวนพรมเอ่อสมุทรนะคะคุณลำครับค่ะ แตงโมหวานหวานจากอำเภอแม่สอดค่ะพี่น้องนะคะคุณลุงก้านก็อยู่ นั่นนะคะ หนูยังไม่ได้อะไรเลยค่ะค่ะแม่ครูก็จะเป็นกำลังใจให้นะคะคุณชวีวันค่ะ แม่ผ่านหรือยังจ้าผ่านแล้วค่ะผ่านนานแล้วค่ะ แม่สะอาดค่ะผ่าน ผ่านครับ คุณแม่สังวานก็ทักทายคุณลุงแม่สะอาดมัดย้อมคุณก๋วยเตี๋ยวค่ะขึ้นวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์เวลาห้าโมงเย็นค่ะ นะคะทักทายกันค่ะคุณลุงก้านไปทำธุระอยู่นะคะคุณแม่สังวานคุณแม่คุณลุงก้านก็บอกได้ ครับชื่อก้าน คุณพระคุ้มครองพี่น้องของเราทุกคนที่มาให้กำลังใจแม่ครูค่ะแม่ครู ต้องขอยุติการไลฟ์สด หาเตรียม จะจะไปเที่ยวหัน ขอตัวก่อนค่ะแม่ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณชวีวันฮิริโอดค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่มาก็สอนคุณแม่สังวานนะคะ คุณแม่สังวานก็บอกว่ามาให้กำลังใจจ้า นะคะแม่หนูเกลี้ยงชาวทาทางอัน นี่เนาะค่ะไปทางอันหนองบัวลำพูแล้วก็ไปทางโนนสังเลยค่ะเคยไป ขอตัวก่อนค่ะแม่ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณชวีวันฮิริโอดค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่มาครับคุณลุงก้านเอาข้าวโพดหวานๆมาเอ่อเสิร์ฟนะคะทุกๆคน นะคะคุณแม่สังวานมานะสีกำลังรับชมค่ะเลยค่ะคุณลุงก้านเอามาฝากค่ะ นะคะคุณแม่ติ่งก็ใกล้ๆกันไม่ เอ่อไม่ไกลกันเท่าไหร่ค่ะ ยังครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนเด้อค่ะ นะคะมาเลยค่ะ มาเล่นเลยคุณแม่โห้มไปแล้วแม่สอดมาเสิร์ฟค่ะ จากแม่สอดหวานๆค่ะเอาไปเอ่อคนละลูกละลูกละน้อยแต่ว่าใจเรายังสู้นะคะ นะคะคุณลุงก้านก็บอกว่าคงจะได้เจอเกี่ยวข้าวเนาะค่ะแม่ครูเคยทำอยู่ปีหนึ่งค่ะทำนา จะเล่าให้ฟังนะคะพี่น้องแม่ครูเคย ทำนาอยู่ปีหนึ่งนะเรื่อยๆคุณแม่สะอาดผ่านหรือยังจ้า แม่ครูผ่านมาสองเดือนแล้วจ้าผ่านมาเปิดใหม่แล้วค่ะพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนก็ไปให้กำลังใจคุณลุงก้านนะคะ ทักทายทักทายคุณชวีวันนะครับ ค่ะคุณแม่จีน้องค่ะโอ้ยมีหมองให้นอนพร้อมเด้ค่ะพี่น้องค่ะ มาเลยค่ะ มา